ชาวกุมผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตในรอบ สามสิบ ปีไปแล้วนะไม่ผิดดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรของพระราหูดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมพอเข้ามาอยู่ร่วมกันก็ถือเป็นดาวคู่มิตรส่งเสริมดวงชะตาให้ชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสหยิบจับความสำเร็จจับทรัพย์ความสำเร็จในด้านต่างๆครับเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนธันวาคมเข้าสู่เดือนสุดท้ายครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาราศีกุมครับเดือนนี้มีปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ดาราศาสตร์เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับปรากฏการณ์แรกครับถือว่าเป็นข่าวดีก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดาวเสาร์ที่โคจรเดินถอยหลังมาทับชาวลัคนาราศีกุมตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับจนปัจจุบันนี้ก็ยังทับอยู่จะกลับ ออกไปจะเดินให้พ้นจากชาวราศีกุมเนี่ยก็ต้องไปวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้าปี หกเก้า เลยถูกไหมครับดาวเสาร์หมายถึงโทษทุกข์ความเหน็ดเหนื่อยการแบกรับภาระและอื่นๆอีกมากในแง่มุมที่อาจจะไม่สู้ดีนะครับเรื่องดีก็มีครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรของพระราหูดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมพอเข้ามาอยู่ร่วมกันก็ถือเป็นดาวคู่มิตรส่งเสริมดวงชะตาให้ชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสหยิบจับความสำเร็จจับทรัพย์ จับความสำเร็จในด้านต่างๆครับ แต่ที่ผ่านมาที่ดาวเสาร์เขาเข้ามาเนี่ยเขายังไม่ได้ให้คุณมากเท่าไหร่เนื่องจากเขาโคจรเดินถอยหลังอยู่แม้ยี่สิบสามสิงหาเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาทับร่วมกับราหูแล้วตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาแต่ก็ยังเดินถอยหลังโดยตลอดแต่เรามองเห็นไม่ได้ด้วยตาเปล่าครับเขาเดินถอยหลังในราศีกุมจนเข้าสู่วันที่สิบหกพฤศจิกาเนี่ยเริ่มหยุดถอยหลังละเริ่มตั้งหลักได้ละนะถอยหลังมานาน สิบหกพฤศจิกาตั้งหลักได้ละ แต่ก็ยังไม่เดินหน้าครับยังถือเป็นดาววิปริตถอยหลังเขาเรียกพักองศาพอหยุดนิ่งเขาเรียกมนองศาครับดาวที่ปกติกลับมามีกำลังต้องเดินหน้า ข่าวดีคือหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าดาวเสาร์เริ่มโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งธันวาคมจนถึงสิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยดาวเสาร์เริ่มให้คุณชาวลัคนาราศีกุมมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับให้คุณด้านใดครับให้คุณด้านเป็นดาวคู่มหามิตรกับพระราหูส่งเสริมให้ราหูที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีปกิณกะโชคนั้นมีกำลังในการส่งเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในทุกๆมิติทุกๆด้านในเรื่องเงินทองโชคลาภการงานธุรกิจความรักนั่นเองครับแต่ความรักเนี่ยอาจจะให้คุณน้อยหน่อยนะเพราะเสาร์กับราหูเนี่ยทำมุมพินทุบาทเข้าสู่เดือนปัตตนิเรื่องความรักเรื่องหุ้นส่วนนะอ่านะครับ แต่ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ดีที่จะทำให้ชีวิตโดยรวมของชาวกุมเนี่ยเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือข่าวดีแรกนะและความเหนื่อยความท้อความล้าอะไรต่างๆจุดที่มันเลวร้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันถึงจุดสิ้นสุดแล้วหรือถึงจุดต่ำสุดแล้วจะไม่ต่ำไปกว่านี้แล้วชาวกุมเพราะเสาจะเดินหน้าแล้วนะ ข้อที่สองนอกจากเสาเดินหน้าที่ผมบอกว่าถ้าจะพาดหัวแบบนี้ก็ไม่ผิดนะชาวกุมผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตในรอบสามสิบปีไปแล้วนะไม่ผิดเพราะอะไรหนึ่งดาวเสาร์เริ่มเดินหน้าหนึ่งธันวาคม สองดาวพฤหัสดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกุมและเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและปัญญาจะโคจรยกย้ายถอยหลังกลับไปที่เรือนปุตตะอีกครั้งหนึ่งแล้วครับซึ่งก่อนหน้านี้นะช่วงวันที่สองตุลา จนถึงยี่สิบสามธันวาเดือนนี้ ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเสิร์ชองศาโคจรวิปริตเหมือนดาวเสาร์เลยดาวเสาร์โคจรวิปริตถอยหลังมาทับแถมดาวพฤหัสโคจรวิปริตเดินหน้าเข้าสู่เรือนอริที่แปลว่าศัตรูอุปสรรคปัญหาเป็นไงครับดาวร้ายมาทับดาวดีเข้าสู่เรือนอริ มันไม่เป็นผลดีไง แต่หลังยี่สิบสามธันวาคมนอกจากช่วงต้นเดือนดาวเสาร์เริ่มเดินหน้าดาวพฤหัสพ้นเรือนอริอีกเพราะนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนธันวาคมต่อเดือนมกราคมนี้นะครับอ่าดีสองปรากฏการณ์แล้วนะส่งผลดีในเรื่องอะไรเรื่องโชคลาภเงินทองเรื่องลูกน้องบุตรบริวารเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกุมต่อจากนี้ในทุกๆมิติทุกๆด้านผู้หลักผู้ใหญ่นะการได้รับการอุปถัมภ์นะปัญหาที่ผ่านมาจะทยอยถูกการแก้ไข สิ่งที่ตั้งเป้าหมายมีโอกาสบรรลุสำเร็จ ตามเป้าหมายนะตั้งแต่ยี่สิบสามธันวาจนถึงช่วงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีหน้านะครับ ลูกน้องบุตรบริวารเด็กๆและโปรเจกต์ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตชาวราศีกุมจะส่งเสริมนำโชคมาให้ชาวลัคนาราศีกุมได้นั่นเองครับปรากฏการณ์ต่อไปเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงดาวรวมกลุ่มกันอาทิตย์อังคารพุธศุกร์อยู่ในสองเรือนเรือนกัมมะ และเรือนลาภะของชาวกุมเรือนกัมมะเนี่ยคือในช่วงต้นต้นเดือนธันวาคมจนถึงกลางกลางเดือนธันวาคมตามแผนภูมิจักรราศีที่ทุกคนเห็นขึ้นมาตอนนี้นะครับและหลังจากนั้นช่วงกลางเดือน ธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงช่วงกลางเดือนมกราคมเลยครับดวงดาวอาทิตย์อังคารพุธศุกร์เนี่ยไปรวมตัวกันถึงสี่ดวงเลยนะนี่ถือเป็นปรากฏการณ์นะครับเข้าอยู่ในเรือนลาภะ แปลว่าอะไร แปลว่าชาวกุมเดือนธันวาคม หกแปดเดือนมกราคมหกเก้าท่านต้องจัดการ เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจการงานเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงินของท่านเป็นสองเดือนที่มีลุ้นความสำเร็จ และอาจจะถ้าตัดสินใจผิดพลาดอาจจะเกิดโทษขึ้นได้ และสองเดือนนี้ อาทิตย์กับอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูผลัดเปลี่ยนกันอยู่ทั้งในเรือนกัมมะและลาภะแปลว่าต้องระวังการมีศัตรูหรือมีคู่ขัดแย้งมีคดีความมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินนะครับรวมถึงอุบัติเหตุอุบัติภัยโรคภัยไข้เจ็บ นะที่มันมาทางตรงทางอ้อมในการทำงานในการหาเงินนะครับสุขภาพของเรานะแต่ข้อดี ก็มีลุ้นความสำเร็จลุ้นงานเยอะลุ้นเงินเยอะลุ้นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับในทิศทางที่ดีขึ้นในชีวิตแม้จะมีความวุ่นวายบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแม้หนึ่งวันพันเรื่องราวอาจเกิดขึ้นในเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงินกับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงธันวาคมมกราคมนี้ได้นั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ชาวกุมต้องรู้ต้องทราบครับเพราะนั้นถ้าเราจะมาสรุปกันแล้วเรื่องเงินโชคลาภเนี่ยถามว่าจะดีเมื่อไหร่ตอบได้ง่ายๆเลยครับหลังยี่สิบสามธันวาคมเป็นต้นไปนะยี่สิบสามธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีหน้าเป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งของชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องการเงินเพราะดาวการเงินคือดาวพฤหัสทำมุมเป็นธรรมเกณฑ์เขาเรียกเกณฑ์ธรรมเกณฑ์นะครับคือเป็นห้าแก่ชาวลัคนาราศีกุมชาวราศีกุมผู้ใดที่ใช้สติปัญญาใช้คุณธรรมใช้วิชาการนะในการทำงานจะส่งผลดีต่อดวงชะตาคือพูดง่ายๆใช้สมองใช้ปัญญาใช้ความสามารถ ใช้พรสวรรค์ของเรานะครับรวมถึงลูกน้องบุตรบริวารลูกหลานหรือคนอายุน้อยกว่าจะส่งเสริมช่วยเหลือหรือถ้าใครทำงานทำธุรกิจอะไรที่มีไอเดียใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยนะครับย่อมดีกว่าสิ่งเก่าๆเสมอนั่นเองนะครับอ่ะ ต่อไปเรื่องของการงานครับ เรื่องของการงานนะการงานเนี่ยเน้นย้ำเลยครับว่าเดือนนี้เดือนนี้นะครับอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมได้บ้างนะเรื่องการงานอาจจะมีเรื่องต้องคิดหลายๆอย่างต้องทำหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันอาจจะต้องเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนะครับแต่สิ่งที่ต้องห้ามเลยคืออย่าสร้างความขัดแย้งอย่าสร้างศัตรูนะครับแล้วก็ในเดือนทั้งธันวาทั้งมกราเนี่ยจะมีทางเลือกให้ชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องการงานเข้ามามากยิ่งขึ้นเป็นช่วงเดือนที่ชาวกุมต้องตัดสินใจให้ดีๆนะครับแล้วก็ต้องทำงานหลายๆหน้าไปพร้อมๆกันแล้วมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์เพิ่มงานเพิ่มอย่าเพิ่งไปปัดอย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับอ่ารับไว้ก่อนหรือหยั่งเชิงไว้ก่อนอย่าเพิ่งปฏิเสธอะไรนะครับถ้าใครเสนออะไรมาเกี่ยวกับเรื่องการงานเรื่องผลประโยชน์ในเดือนนี้คิดให้ดีๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปตอบเอาเดือนหน้าก็ทันนะครับอ่าส่วนเรื่องความรักครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ดาวเจ้าเรือนปัตตานีคือดาวอาทิตย์ ชาวกุมเนี่ยช่วงที่ต้องระวังเรื่องความรักเนี่ยตลอดแทบตลอดทั้งเดือนเลยนะโดยเฉพาะหลัง สิบหก ธันวาเป็นต้นไปจนถึงช่วงกลางเดือนมกราเพราะดาวความรักเนี่ยนะครับก็จะโคจรนะครับเข้าไปอยู่กับดาวอังคารนานพอสมควรเลยนะครับดาวอาทิตย์จะโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูระวังทะเลาะกับคนรักคู่รักเรื่องผลประโยชน์เรื่องลูกน้องเรื่องบุตรบริวารเรื่องความหึงหวงนะอ่าหรือการเอาชนะซึ่งกันและกันได้รวมถึงตัวท่านและคู่ครองต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนั่นเองครับ เอาละครับทีนี้อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับในเดือนนี้จะมีปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญเต็มดวง และไม่ใช่พระจันทร์เพ็ญเต็มดวงธรรมดาพระจันทร์เพ็ญเต็มดวงในวันที่ห้าธันวาคมนี้จะเป็นพระจันทร์เพ็ญเต็มดวง ที่เสวยตำแหน่งมาตรฐานทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่ามหาอุดในหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งคืนเท่านั้นและไม่ใช่ว่าทุกๆปีฤกษ์นี้จะเป็นฤกษ์ที่ดีด้วยนะครับบางปี พระจันทร์เพ็ญมหาอุด ในปีนั้นๆในคืนของปีนั้นๆก็ดันไปตรงกับวันที่เกิดสุริยคราสจันทรคราสราหูอมจันทร์อมอาทิตย์ซึ่งมันไม่ดีนะครับแต่ในปีนี้เป็นมหาฤกษ์มหาชัยแห่งความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่จริงๆครับ และชาวลัคนาราศีกุม จะสามารถใช้ ฤกษ์ชัยนี้เปลี่ยนชีวิตได้อย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ มหาฤกษ์แห่งความสำเร็จครั้งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับในวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมจะเป็นวันที่พระจันทร์โคจรเสวยตำแหน่งมหาอุดเป็นคืนจันทร์ซ้อนศุกร์เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงขึ้นสิบห้าค่ำจันทร์เพ็ญในคืนวันศุกร์ที่พระจันทร์โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดอีกทั้งพระจันทร์นั้นโคจรเล็งกับดาวอังคารและดาวศุกร์ อันเป็นคู่เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มหาลาภเป็นมหาฤกษ์ที่ดีมากที่สุดครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะนำเคล็ดลับสำคัญมาบอกกับกัลยาณมิตรทุกๆคนครับนอกจากวันนี้จะใช้เป็นฤกษ์งามยามดีในการเริ่มต้นโดยเฉพาะเรื่องการค้าการขายการตลาดเรื่องความบันเทิงเนี่ยจะโดดเด่นมากเรื่องการเริ่มต้นใหม่ต่างๆเพราะพระจันทร์เสวยเทสาตีฤกษ์มันคือฤกษ์ marketing ฤกษ์การตลาดฤกษ์การบันเทิงนะครับฤกษ์แห่งเมตตามหาเสน่ห์ด้วยนะครับการค้าการขายเงินทอง เพราะฉะนั้นครับ พระจันทร์เสวยมหาอุดแบบนี้ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวที่สำคัญปีนี้ไม่ตรงกับวันที่พระจันทร์ถูกพระราหูอมพระอาทิตย์ถูกพระราหูอมสุริยคราสจันทรคราสไม่ตรงครับหายากมากนะ วันนี้ผมให้เคล็ดลับไปครับ ทุกคน ความเชื่อนะอันนี้เป็นความเชื่อของโบราณกาลต้องใช้วิจารณญาณนะครับและทุกๆความเชื่อเนี่ยหากเรางมงายจนเกินไปนะก็ไม่ได้ได้ผลดีนะเราทำอะไรแล้วเราไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้ความสามารถเลยนะไม่ใช้การทำความดีละเว้นความชั่ว สิ่งที่เราทำเคล็ดลับที่ผมให้ไปนี้ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องประกอบกันนะ ในคืนพระจันทร์เพ็ญอันเป็นมหาฤกษ์นี้จันทร์ซ้อนศุกร์จันทร์เทสาตีฤกษ์แล้วก็เป็นพระจันทร์เพ็ญเสวยมหาอุดเล็งกับดาวศุกร์เล็งกับดาวอังคารนี้นะครับต้องบอกว่าเคล็ดลับคือว่าเราต้องอาบน้ำกลางแสงจันทร์ในช่วงเวลาที่จันทร์เพ็ญพระจันทร์ใหญ่ ที่สุดนะครับหรือว่าจะให้ดีก็คือพระจันทร์ตรงศีรษะนะความเชื่อโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นการล้าง เสนียดจันไรอัปปีอัปมงคลสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายออกจากกายสังขารขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกดวงจิตหนึ่งนะครับ วงเล็บนะใช้วิจารณญาณนะครับทำแล้วสบายใจทำทำแล้วไม่สบายใจไม่ต้องทำมันเป็นความเชื่อของผมนะอ่าแต่ขอให้ทุกคนอย่างมงายนะครับและอย่าคิดว่าทำแบบนี้แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นด้วยแค่การอาบน้ำแสงจันทร์มันมีปัจจัยอื่นๆด้วยครับต้องใช้สมองใช้สติปัญญาผมเชื่อแต่ผมเชื่ออย่างมีสติแล้วยังดำเนินชีวิตนะครับด้วยการใช้สติปัญญาในการทำงานในการประกอบวิชาชีพนะเอาละเตือนหลายครั้งแล้วนะ ต่อไปนะครับก็จะบอกทุกคนว่า วิธีการอาบน้ำแสงจันทร์เนี่ยเป็นแบบวิธีแบบชาวบ้านชาวบ้านแต่ถ้าใคร อยากจะ เขาเรียกว่าเสริม ดวงชะตาแบบเต็มสูบนะครับแบบเต็มสูบเนี่ยเขาก็มีความเชื่อไปอีกนะครับซึ่งต้องใช้วิจารณญาณว่าเราต้องนิมนต์พระสงฆ์สิบห้ารูปมาเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรนะครับอ่าหรือบทอันเป็นมหามงคลต่างๆบทพระปริตต่างๆระหว่างนั้นครับ เราต้องเคี่ยวน้ำมันว่านนะไม่ใช่แค่ใช้น้ำอาบแสงจันทร์ธรรมดาแล้วนะครับต้องเคี่ยวน้ำมันว่านโดยการต้องหาฟืนไม้มงคลใช้เตาแก๊สไม่ได้ครับต้องใช้ฟืนไม้มงคลทั้งเก้าชนิดนะมาผสมกับถ่านก็ได้ครับไม่ต้องเป็นฟืนไม้มงคลทั้งหมดนะครับอ่าตามสูตรเพื่อได้เปลวเพลิงอันเป็นมหามงคลนะครับจากนั้นตั้งกระทะตั้งหม้อครับและใช้น้ำมันที่เป็นมงคลตามสูตรโบราณสิบสองอย่างครับอ่ ย่อๆก็มี น้ำมันงานะน้ำมันมะพร้าวนะครับมีน้ำมันจันทร์น้ำมันเกสร จากดอกไม้ต่างๆตามสูตรของโบราณนะครับยังไม่เพียงพอครับนอกจากฟืนไม้มงคลเก้าชนิดน้ำมันสิบสองชนิดยังต้องมีว่านครับจะใช้ว่านสดว่านแห้งก็ได้นะครับหนึ่งร้อยแปดครับว่านหนึ่งร้อยแปดตามตำราที่เสริมด้านเมตตามหานิยมมหาคงกระพันมหาอำนาจมหาบารมีมหาอุดรวมถึงมหาลาภ ในแต่ละด้าน เด่นต่างกันออกไปมาเคี่ยวครับระหว่างที่พระสงฆ์ทั้งสิบห้ารูปทำไมต้องสิบห้ารูปเพราะเป็นกำลังพระจันทร์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะเจริญพระพุทธมนต์โยงสายสิญจน์ลงมานะผูกยันพระจันทร์ผูกยันเกาะเพชรลงที่กระทะน้ำมันว่านเคี่ยวครับด้วยคาถานะคาถาอาคมพระขันอาคมไม้พายอาคมที่ตระเตรียมไว้แล้วตามโบราณกาลนะครับระหว่างพระเจริญพุทธมนต์นี้ผู้ที่จะผ่านการอาบน้ำว่านในคืนพระจันทร์เพ็ญนี้ ต้องนั่งทำสมาธินะครับ ผูกศีรษะด้วยสายสิญจน์หนึ่งร้อยแปดนะใช้สายสิญจน์ธรรมดาไม่ได้สายสิญจน์ต้องเป็นสายสิญจน์หนึ่งร้อยแปดเส้นรวมกันเป็นเส้นหนาๆนะครับตามภาพนะ ผูกที่ศีรษะมีติดยันเทพจันทร์ยันเกาะเพชรนะแต่งชุดขาวนะเตรียมตัวครับพอเสร็จตรงนี้นะครับเราต้องทำบุญเพื่อเป็นเป็นทานบารมีนะครับเป็นบุญบารมีส่งให้กับเทพพรหมเทวดาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีถวายพระพุทธรูปปางพระจันทร์ถวายพระไตรจีวรถวายสังฆทานกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำพิธีบวงสรวงโดยการบวงสรวงต้องมีการอ่านองค์การบวงสรวงให้ถูกต้องตามตำราโบราณมีบายสีมหาเทพมหาพรหมนะครับบายสีเปิดบารมีเปิดทรัพย์บายสีหลักและบายสีอันเป็นมหามงคลต่างๆของสีทองอันเป็นมหามงคลที่ไม่ทำลายชีวิตถวายนะครับสิบห้าอย่างนะนี่พอบวงสรวงเสร็จอัญเชิญพระคาถาพระเวทตามหลักสูตรโบราณนะครับเสกที่น้ำมันว่านอีกครั้งหนึ่งหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์นะครับเราก็จะได้น้ำมันว่านอันศักดิ์สิทธิ์มาผสม กับน้ำทิพยมนต์นะที่ ตั้งกลางแสงจันทร์เพ็ญไว้อยู่แล้วนะครับ โดยที่ระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเทียนสิบห้าเล่มเนี่ยนะครับอยู่รอบๆโอ่งนี้นะครับ รวมถึงตรงนี้เป็นจุดสำคัญเราต้องอัญเชิญน้ำมนต์น้ำทิพยมนต์นะจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าสถานที่มาผสมผสานนะครับและในตุ่มนี้ต้องมีเหล็กไหลตามความเชื่อหรือเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์นะครับ สัตตราชาคือเหล็กไหลเจ็ดสีหิรัญราชาเหล็กไหลเงินยวงนะครับสุวรรณราชาเหล็กไหลทองปลาไหล นะอ่านี่สุริยันราชานะครับเหล็กไหลแห่งเปลวเพลิงเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะมีทั้งเงินทั้งทองทั้งเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ลงอยู่ในโอ่งนะเพื่อเสริมความเป็นมหามงคล ทั้งหลายระหว่างพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวงนะครับจากนั้นครับถึงขั้นตอนสำคัญ ทุกคนที่เข้าพิธีนี้นะครับจะต้องมีเทียนขันห้าเป็นเทียนสีขาวผูกด้วยดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะจังหวัดเกิดประเทศเกิดผูกดวงเป็นดวงจักรราศีดวงทางโหราศาสตร์ จำเพาะเจาะจงของใครของมันครับระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ระหว่างที่ผมอ่านโองการบวงสรวงหรือใครก็ตามที่ทำถูกหลักไม่ต้องเป็นผมก็ได้นะครับอ่านโองการบวงสรวงอยู่นี้นะครับอ่าต้องมีผมห้าเส้นเล็บมือนะครับสิบนิ้วต้องมีรูปถ่ายต้องมีเศษเสื้อผ้าเพื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลอยเคราะห์ลอยกรรมพร้อมกับการปล่อยปลาไปด้วยนะครับอ่าปล่อยปลาเนี่ยต้องปล่อยปลาหนึ่งร้อยสิบห้าตัวเป็นการลอยเคราะห์ลอยกรรมให้ชีวิตนะแล้วจะมีผ้าขาวปูครับมีผ้าขาวปูระหว่างอาบน้ำทิพยมนต์ตรงนี้อาบน้ำว่านตรงนี้ในคืนพระจันทร์เพ็ญนี่นะครับจะปูผ้าขาวนะจะมีดอกบัวนะครับดอกดาวเรืองดอกกุหลาบอันหมายถึงดาวเรืองเนี่ยคือความเจริญรุ่งเรืองดอกกุหลาบเนี่ยหมายถึงเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ดอกบัวหมายถึงความดีงามนะความเป็นมงคลความเจริญรุ่งเรืองนะทุกคนจะมีพานครูนะเพื่อที่จะไว้บนศีรษะของทุกท่านให้ทุกท่านอธิษฐานจิตและนำ เทียนที่ได้จุดแล้วนั้นว่าพระคาถาวนสามรอบบนศีรษะของทุกคนจากนั้นตอนเวลาอาบน้ำว่านครับทุกคนก็จะพนมมือนะพนมมือถือเทียนทั้งห้าเล่มนี้ไว้นะครับแล้วก็จะอาบด้วยน้ำทิพยมนต์ที่ผ่านการผสมผสานเล่นแร่แปรธาตุตามที่ผมเล่ามาเบื้องต้นคร่าวๆนะเล่าทั้งหมดใช้เวลานานนะครับเพื่อความเป็นมหามงคลแล้วก็จะมีพิธีดับเทียนดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยผมเล็บรูปถ่ายเศษเสื้อผ้าทั้งหลายเราก็จะไว้ในผ้าขาวตรงนี้เพื่อทำพิธีลอยเคราะห์ต่อไปเป็นความเชื่อโบราณเพื่อเป็นการล้างอัปมงคลล้างสิ่งที่ไม่ดีเสนียดจันไรสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายเป็นการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ได้ทำบุญปล่อยปลาได้ทำบุญถวายพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานไปด้วยเป็นการผสมผสานนะครับในการทำบุญด้วยและทำตามความเชื่อโบราณใช้วิจารณญาณนะครับใครอยากเข้าร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลในครั้งนี้นะครับและได้ร่วมทำบุญกันไปในวาระโอกาสนี้ด้วยนะครับใช้เวลาพิธีสงฆ์ประมาณหนึ่งชั่วโมงพิธีบวงสรวงอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนอาบน้ำว่านนะครับพิธีจะเริ่มต้นนะครับในช่วงเวลานะ สิบเก้านาฬิกาสิบ ห้า นาที ใครสนใจอยากร่วมพิธีครั้งนี้กับผมนะครับ ไม่บังคับนะ ใช้วิจารณญาณอย่างงมงายนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้าร่วมพิธีนี้แล้ว จะประสบความสำเร็จเสมอไปอยู่ที่ตัวท่านด้วยครึ่งหนึ่ง ตรงนี้เป็นกำลังใจเท่านั้นนะครับ รีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับ เพราะเราไม่มีว่าจะปิดรับจะอะไรนะครับ แต่ที่นั่งมีจำนวนจำกัดอีกทั้งนะครับ เราต้องขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชร ต้องผูกผ้ายัน ต้องเตรียมผูกดวงชะตา ต้องเตรียมเทียนพิธี และต้องเตรียมสิ่งของอุปกรณ์อีกมากมาย เพราะนั้นรับคนที่เข้าร่วมพิธีครั้งนี้ได้เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนเท่านั้นนะครับ มากกว่านี้ไม่ได้ เพราะมันต้องอาบน้ำมนต์ให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนนะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนที่สุดนะครับ มหาฤกษ์แห่งความสำเร็จครั้งสำคัญที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนครับ และเจอกันครับ วันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ